งานที่ มีการ confirm มายังอยู่ใช่ไหมครับ
ทุกงานอยู่หมดแล้วก็ยังมีงานหลายงานเลยครับ
จะจัด ปลายเดือนนี้
เรื่องของการจัดประชุมเนี่ยอยู่ list อยู่ในตัวผมงาน IEEE นี่ก็มาไม่ต่ำกว่า 5,000 คน International จะมาที่ศูนย์เศรษฐกิจระหว่างวันที่
อืม
26 ถึง 29 25 นะครับ
อืม
งานอย่างประเภทกีฬาที่เป็น convention ก็มางานการประชุม การต่อย boxing โลกนะครับ World Boxing Council นะครับ ก็จะมาจัดที่ One Bangkok นี่ก็จะประมาณไม่ต่ำกว่า 2,000 คน แล้วก็ทำให้เราได้แสดงให้เห็นถึงมวยไทยด้วยแล้วเขาก็จะมีการจัดนะกิจกรรมทางพลตรี ธนพลภักดีภูมิท่านก็เต็มที่นะฮะ งาน World Congress of Pain อันนี้เข้ามา 5,000 คน นะฮะในปี 26 นี้ปี 25 นี่ก็จะมีการจัดประชุมอย่างที่บอกนะครับ ทั้งด้าน Exhibition Convention ยังไม่รวมถึงงาน Mega Event หรืองานประเภทเทศกาลซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ให้การ support TCEB ด้วย TCEB ตอนนี้ก็มาเป็นกรรมการ Soft Power แล้วก็พยายามดึงงาน International เข้ามาด้วย เพราะเราก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็จะมีงานที่ใหญ่ที่สุดที่จะเกิดปลายปีก็คืองานเทศกาลพลุที่พัทยานี้ต้องชมเมืองพัทยา งานนี้เล่าให้พี่หมูฟังและผู้ฟังนิดนึงก็คือว่างานนี้เป็นงานที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่ผมเนี่ยให้ทาง TCEB แล้วก็ทางทีมเก็บไว้เนี่ยก็คือเป็นงานที่จัดในช่วงนั้นและทำให้ค่าโรงแรมนี่สูงขึ้นด้วยตัวของมันเอง คือ ในช่วงที่จัดงานพลุเนี่ยเขาจัดมาเรื่อยๆนะครับ ปีล่าสุดเนี่ยคน 300,000 คนนะฮะอินเตอร์ไม่ต่ำกว่าเป็นรู้สึก 50,000 ที่เข้ามาในช่วงนั้น ใช้จ่ายนะทำให้ราคาห้องเนี่ย มันเป็น demand supply ครับพี่หมูนะ ราคาห้องสูงขึ้นโดยปริยายนะฮะการโชว์ของ ทิฟฟานี่โชว์อะไรต่างๆก็เต็มนะฮะ การใช้จ่ายโรงห้องพักโรงแรมอะไรก็ถือว่าได้รับกลุ่มคุณภาพที่เป็น Family นะครับมาดูพลุ ในช่วงนั้น เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของการที่ดึงใช้เรื่องของ festival หรือการจัดเทศกาลเนี่ยซึ่งเป็นเทศกาลจริงๆที่ อันนี้เป็นงานกลุ่มที่ เขาเรียกงานกลุ่มคืองานที่เกิดขึ้น มันก็จะมีงานลักษณะที่ bid ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องงาน bid อย่างเช่นงาน World Pride งานทางด้าน LGBTQ ซึ่งเราจะพยายาม bid ปี 2030 งานเหล่านี้เนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยคนเข้ามาประเทศไทยเป็นช่วง 4 เดือนนะถ้าเราได้เนี่ย เป็นล้านคนนะฮะหรืองานอย่างพืชสวนโลกเนี่ย international เข้ามาในปลายปี 69 เนี่ยที่จะจัดที่อุดรเราตอนนี้กำลังเร่งกันสร้างใหญ่เลยนะครับ ต้องพยายามทำให้เสร็จเนี่ยแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรเพิ่งประชุมกับเราวันนั้นว่า ต้องพยายามดึง pavilion ต่างประเทศให้เข้ามาให้ได้มากขึ้น ยิ่งมากขึ้นก็จะมีคนต่างประเทศเข้ามามากขึ้น ก็ณตอนนี้ตัวเลขมัน2ล้านคนที่เป็น international ไม่ต่ำกว่าล้านคน ที่จะไปภาคอีสานที่จะไปอุดร และที่จะต้องพักอยู่ในอุดรหรือขอนแก่น หรือหนองคาย หรือจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงในรอบนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการสร้างกระจายรายได้ที่ชัดที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดอุดรเองก็เตรียมรับนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ต้องทำงานในการเตรียมเข้มข้นแล้วเพราะว่าเหลือเวลาอีกปีกว่าๆนิดเดียวเองนะครับที่จะจัดก็คือจัดในปลายปีหน้าประมาณเดือนพฤศจิกายน 69 นะครับ งานต่างๆนี่คือโอกาสอย่างที่พี่หมูบอกนี่คือโอกาสที่ยังมานะครับยังเดินหน้าอยู่เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุดก็คือ ในแต่ละ sector ในแต่ละช่วงที่เจอปัญหาเนี่ย นี่คือโอกาสคือสรุปกลับมาคำพี่หมูว่านี่คือโอกาสครับ
ครับทางด้านต่างประเทศเราเล็งตลาดไหนเป็นหลักสัดส่วนเรายังไงฮะทางยุโรปทางอเมริกาทางเอเชียจีนสัดส่วนที่เรา
ตอนนี้เอเชียยังเยอะที่สุดนะครับ ขณะนี้ จีนลดลงก็จริงแต่จีนก็ยัง เยอะที่สุดอยู่นะครับอินเดียก็เยอะนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวเลขยุโรป ตอนนี้เยอะขึ้นกว่าหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยอรมันนะครับ เพราะพวกนี้มากลุ่มนี้มาเรื่องของ exhibition เยอะด้วยแล้วก็มาเรื่องของ incentive travel เยอะด้วยนะเยอรมันอังกฤษแล้วก็ ตัวเลขตะวันออกกลางของเราลดก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแต่เป็นในเรื่องของ คนที่เข้ามาเป็น delegate ส่วนใหญ่เป็น tourism นะครับถ้าตัวเลขตะวันออกกลางตัวเลขอเมริกาก็ยังมีอยู่นะครับเพราะเขาคงเข้ามา convention กับ exhibition เพราะฉะนั้นทางด้านธุรกิจเนี่ยผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยตัวเลขถ้าจะไม่เข้าเป้าจริงก็คือการลดจากจีนแล้วก็เกาหลีแล้วก็ ในพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นเวียดนามกับมาเลเซียซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจเนี่ยครับอันนึง ที่จะเพิ่มจำนวน delegate ที่เป็นครอบครัวที่จะเข้ามาด้วยหรือการอยู่ต่อนะครับเราก็เลยออกแคมเปญที่เรียกว่า 3S ครับพี่หมู 3S เนี่ย มี Stay Longer คือทำยังไงให้อยู่ยาวขึ้นจาก 5,000 คนที่มาเนี่ยนะ S ที่ 2 คือ Spend more จ่ายมากขึ้น นะครับส่วน S ที่ 3 ก็คือ See you again คือขอให้กลับมาใหม่ 3S จำง่ายๆนะครับ Stay longer Spend more แล้วก็ See you again นะครับแคมเปญนี้เนี่ยผมได้มอบให้ไปกับทั้ง ทีเส็บ ในทีมที่ได้ไปทำก็เริ่มไปทำกันอย่าง Stay Longer ก็เขาก็พยายามจัดเป็น Pre Post Tour นะครับจัดเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องขึ้นร่วมกับเอกชนในพื้นที่จัดเป็น Fam Trip นะครับหรือจัดเป็น Excursion Trip การส่งเสริมเรื่องการดูงานในโรงงานคือมาดูแล้วไม่ใช่กลับไปเลยดูงานโรงงานต่อการทำแพ็กเกจของ Spouse Program ให้ภรรยาได้มาช้อปปิ้ง นะให้มาช้อปปิ้งช้อปปิ้งนี่ได้ทั้ง Spend More ด้วยนะฮะหรือการทำโครงการ MICE Break การทำโครงการ MICE Product นะครับก็คือเราก็ไปทำผลิตภัณฑ์ชุมชนถ้ามีการจัดประชุมก็ให้ชุมชนมาเปิดขายของ แต่ต้องจัดให้ดีนะ จัดให้สวย จัดให้เป็นเรื่องของ authenticity ตามแนวเรา เราก็มีไกด์นะครับว่าคุณอู๋จะต้องจัดยังไง ร่วมกับภาคีร่วมกับเมือง แทนที่จะจัดประชุมในห้อง ก็จัดให้มี coffee break เอาชุมชนมาเปิด มีของขายต่อยอดให้เขาได้คุยกัน เผื่อเขาจะได้ช่วยสังคม แล้วเราใช้เรื่องของสังคมเรื่องของช่วย local ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทุกคนเขาโปรโมทอยู่แล้วเรื่องของ carbon neutral ก็คือว่าถ้าเขาสามารถจัดประชุมแล้วใช้ของ local ได้เนี่ยเขาไม่ต้องเอาขนมปังกับชีสจากสวิสมาเสิร์ฟเนี่ยเขาใช้ ของแคลงกรอบของที่พื้นที่แทนเนี่ยชาวบ้านได้ด้วย เขาเองก็ลดเรื่องของเขาเรียกว่า food travel ไม่ต้องเอาอาหารไม่ต้องขึ้นเครื่องบินมา เขาก็ไปติ๊กอยู่ในการประชุมเขาเอากลับไปประเทศเขาแล้วเขาก็บอกว่านี่เขาช่วยนะเขาลด carbon footprint เขาทำ carbon footprint เขาลดเขาทำออฟเซ็ตได้แล้วนะจำนวนเท่านี้ ทำมาตรวัดในเรื่องของการทำ carbon footprint เพื่อให้เขาเอาไปใช้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเทรนด์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้เราพยายามสนับสนุนร่วมกับอบกในการที่จะให้ผู้ประกอบการได้ใช้ตรงนี้ร่วมกับสมาคมโรงแรม เพราะว่าถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ย ลูกค้าเราเขาก็สามารถ save เงินได้ด้วยเขาไม่ต้องไปจ่ายเงิน เพราะว่าเรื่องของการจัดงานเนี่ยมันทำให้เกิดคาร์บอนเยอะเพราะมีการเดินทาง เขาก็ต้องออฟเซ็ตด้วย เพราะตอนนี้การจัดประชุมเนี่ยเราก็เลยเสนอว่า มี Product นี้ช่วย มีชุมชนช่วยมีนะ คุณไม่ได้ใช้ของที่มาจากที่นู่นคุณช่วยสังคมด้วย คุณก็มีแต้มเขาก็ติ๊กติ๊กไป แล้วก็มีระบบเดี๋ยวนี้ก็เป็นออนไลน์ที่สามารถคำนวณได้เลยว่าคุณ save ได้เท่าไหร่ แล้วคุณก็ไป declare ได้ คุณก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินออฟเซ็ตที่ประเทศคุณเป็นต้น ซึ่งอันนี้จะเป็นเทรนด์ใหม่ที่ แล้วไม่ได้เป็นเทรนด์ใหม่แล้วเป็นเทรนด์ที่ทุกคนทำอยู่ การใช้พลังงานสะอาดนะครับ การใช้แอร์25 องศา คุณลดโลกร้อนไปเท่าไหร่เขาเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นระบบหมด การจัดงานทีเส็บเราทำมา 3 ปีก็คือเสนอให้กับทางลูกค้าที่มาจัดประชุมเนี่ยได้ใช้นะครับ แล้วเราก็มีการ support ในการออฟเซ็ตให้ด้วยนะครับ ในบางงานที่เป็นอินเตอร์ เขาก็รู้สึก ว่าเราเนี่ยทันเทรนด์หนึ่ง สองก็คือเราได้ลด cost เขาในการจัดงาน นะครับนี้เป็นต้นครับพี่หมูนี่คือมันก็เหมือนคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทำอะไรแล้วก็พยายามที่จะ ตอบคำถามด้วยครับ
กลยุทธ์นี้ผมชอบฮะ 3S แหมขอแสดงความชื่นชมนะฮะคืออยู่ให้นานขึ้น ใช้จ่ายให้มากขึ้น แล้ว ก็ see you again
Stay longer อยู่ นานขึ้นใช้จ่ายมากขึ้น
อา
แล้วก็ see you again
แล้วก็ see you again นะฮะแหม
เอาแบบง่ายๆครับพี่หมู เอาแบบง่ายๆจะได้ช่วยกัน
ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นั่นคือต่างประเทศนะฮะแต่ว่าตลาดในประเทศนี่ก็สำคัญเนาะคนไทยมันต้องไปประชุมสัมมนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะย้ายที่ประชุมย้ายที่ดูงานทัศนศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของการจัดอิเวนต์ต่างๆอันนี้เราก็ให้ความสำคัญอยู่ใช่ไหมครับตลาดในประเทศเราเอง
ไม่ โอ้ในประเทศสำคัญ ครับ ใช่ครับตอนนี้รัฐบาลเองก็ support เรานะครับทางคุณหมอธรพงษ์ในฐานะประธานอนุเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยทางผมก็เป็นกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้วยก็มีโครงการนะครับที่ให้ทาง ทีเส็บ เนี่ยมาดำเนินการด้วยก็คือเทศกาลอวดเมืองนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จเรื่องการประกวดไปนะครับเทศกาลอวดเมืองเนี่ยก็คือการให้ความให้กับทางคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทางด้าน festival นะครับก็ทำร่วมกับ ทีเส็บ นะครับคุณปรีชาท่านก็เนี่ยเข้ามาทำกับ ทีเส็บ ในการที่ร่วมกับหอการค้านะครับหอการค้าโดยท่านเลขาเนี่ยนะท่านกฤษณะแล้วก็ ทางท่านผอ.ต้องชื่นชมอันนี้ต้องประกาศชื่อท่านผอ.สุธีท่านผอ.กกร.นะครับมาเป็นประธานกรรมการตัดสินให้ด้วยนะครับก็ให้จังหวัดทั้งหมดเนี่ยนำเสนอเรียกว่า festival ก็คือเทศกาล โดยเทศกาลเนี่ยจะต้องส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรม สร้างงาน แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการตัดสินกันแล้วเนี่ยตอนนี้รู้สึกจะได้ประมาณผมไม่แน่ใจ12จังหวัดและกำลังอยู่ในขั้นตอนที่ทาง Soft Power ก็จะให้งบประมาณในการที่จะสนับสนุนหลังจากนี้เลือกมา2งานนะครับพาไปดูงานที่โอซาก้านะครับงาน World Expo ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาทำเทศกาลอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีในการที่ไปกระตุ้นนะครับให้แต่ละพื้นที่เนี่ยมี เรียกว่ามาร่วมนะครับแล้วก็ดูอัตลักษณ์ของพื้นที่แล้วก็พิจารณาในส่วนของเทศกาลของแต่ละพื้นที่เนี่ยมาดูว่า และใช้คำว่าเทศกาลอวดเมืองผมว่าคำนี้ดีมากเลยนะครับ ก็ทำให้คนเข้ามาร่วมกันเยอะพอสมควรท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยผมก็ได้เจอเองก็มา present ด้วยตัวเองด้วยนะครับเกิด movement ในเรื่องของ การที่มีความส่วนร่วมกันแล้วก็ ประกวดกันที่จะจัดงานนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโครงการที่ส่งเสริมในเรื่องของเรียกว่า domestic MICE นะครับ domestic MICE ก็คือการจัด ประชุมจัด exhibition แล้วก็การจัด event ในประเทศนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นการคือรัฐบาลก็ให้ความสำคัญนะครับของ Soft Power ที่เราร่วมด้วยทาง Soft Power ก็ช่วยเราอีกในเรื่องของ การจัดงานในลักษณะของที่เป็นเรื่องของ MICE ด้วยนะครับในหลายๆเรื่องด้วยกันมีโครงการ Influencer World Influencer ก็เป็นเรื่องของการที่เราไปร่วมจัดงาน Splash ที่จะถึงนี้ก็เป็นการเชิญ Festival Owner ระดับโลกมาให้ความรู้นะครับแล้วก็มีการทำในเรื่องของ OFOS ในเรื่องของ ให้ความรู้แล้วก็การสร้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง TCEB เองก็เข้าไปร่วมอยู่ และในงบประมาณปี 69 ก็มีงบประมาณสนับสนุนในส่วนของ Soft Power มาด้วย ก็เป็นเรื่องของในประเทศนะครับ domestic ในประเทศนอกจากนั้นเนี่ย การจัดงานในประเทศร่วมกับองค์กรอย่าง TMAT นะครับHR Tech ซึ่งทำทุกปีเขาก็ยังมีอยู่ การร่วมกับทาง องค์กรในพื้นที่ในการดึงงานเข้าพื้นที่นะครับตอนนี้เรามีสำนักงานภูมิภาคทั้ง4ภูมิภาคปีหน้าก็มีงานระดับอินเตอร์ที่ทางส่วนภูมิภาคดึงมาหลายงานด้วยกันร่วมกับทาง convention เนี่ยอย่างงาน Global Health นะฮะก็จะจัดที่ภูเก็ตปีหน้าก็ ตกลงน่าจะมาประเทศไทยละนะครับงานนี้มีความสำคัญเพราะว่าเป็นที่จะไปที่ภูเก็ตในปีหน้าก็กลายเป็นว่ามีงานใหญ่ๆเข้าไปที่ภูเก็ตด้วยปีหน้านะครับ เป็นงานที่คนประมาณ1,000 กว่าคนเท่านั้นแต่เป็นผู้นำ ในเรื่องของ medical ของโลก ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล wellness นะครับแล้วก็มีการจัดงานจัดประชุมเป็นโอกาสที่เราจะส่งเสริมเรื่องของ medical hub ซึ่งประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็น1 ใน 5ของโลกแล้วนะครับในเรื่องของการบริการเนี่ยพี่หมูทราบดีนะครับ BDMS นะครับที่ทำแล้วก็ wellness ต่างๆที่เกิดขึ้นรักษาอะไรต่างๆตอนนี้เนี่ยกลายเป็นที่ที่ แล้วก็ที่ภาคใต้นะครับก็อยู่ในกลยุทธ์ของประเทศทางสภาพัฒน์ให้เป็น medical hub อยู่แล้วทั้งที่ภูเก็ตกระบี่นะครับในพื้นที่6จังหวัดคลัสเตอร์ก็เริ่มมีอย่าง spa wellness นะครับความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลการดูแลแล้วก็การดูแลในเรื่องสุขภาพแบบ wellness ก็เป็นนโยบายหลักที่ตอนนี้รัฐบาลให้ความสำคัญก็ใช้ไม้ใช่ไหมครับเป็นกลไกในการจัด convention แล้วก็ดึงผู้รู้เข้ามาต่อยอดทางธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของความรู้นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ domestic แล้วก็งานทั้งหมดพอสังเกตครับ
ครับ อันนี้คือในต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยอาจจะ มุ่ง พุ่งไปที่เรื่องของภาคการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะฮะ ผมเห็นเนื่องจากว่าผู้ว่าก็ดีนายกอบจ.ก็ดีก็จะมุ่งเรื่องท่องเที่ยวซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวและหยิบฉวยมาเป็นภาคบริการที่ใช้ประโยชน์ได้เร็วที่สุดแต่ผมยังคิดว่าอุตสาหกรรมไมซ์ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็เป็นตัวดึงดูดที่สำคัญนะผมว่าเขามีแล้วก็เขาพัฒนาเขาปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสอีกอันหนึ่งเป็นช่องทางอีกอันหนึ่งที่สำคัญเป็นภาคอุตสาหกรรมที่จะเสริม
ครับ
ไปในเรื่องของนอกเหนือไปจากภาคท่องเที่ยวแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ให้ผอ.จิรุตเนี่ยให้แง่คิดให้ข้อคิดกับท่านผู้ว่าทั้งหลายกับนายกอบจ.
กับเทศบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ว่าอุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยมันสำคัญนะมันเป็นภาคหนึ่งที่เป็นส่วนที่จะคนเนี่ยใช้เม็ดเงินใช้อะไรต่างๆเนี่ยต่อหัวมันสูงกว่าภาคท่องเที่ยวทั่วไปด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับให้แง่คิดกับเรื่องนี้กับทางแต่ละจังหวัดสักนิดนึงเผื่อว่าจะมีแรงฮึด
ครับ ครับ
จากทางจังหวัดขึ้นมานะฮะแม่มาขอดูสิขอคุยกับทีเส็บหน่อยสิมาทีเส็บมาจังหวัดผมอยากทำเรื่องนี้เรื่องนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ซึ่ง ครับ จริงๆที่ทำอยู่เนี่ยพี่หมูท่านผู้ชมนะฮะเราก็ทำกับจังหวัดเยอะนะฮะล่าสุดเนี่ย เรามี MICE City ทั้งหมด10จังหวัด นะ10พื้นที่ด้วยกันนะครับมีเชียงใหม่
ครับ
พิษณุโลกนะครับแล้วก็ทางอีสานเนี่ยเราก็จะมีที่ขอนแก่นโคราชนะครับแล้วก็อุดรนะครับส่วนที่ก็จะมีกรุงเทพแน่นอนแล้วก็พัทยาบวก EEC ส่วนภาคใต้ก็จะมีสุราษฎร์ มีสงขลาแล้วก็ภูเก็ตนี่คือ10เมือง MICE City เนี่ยเรามีการทำโครงการนี้มา10กว่าปีแล้วไม่ได้เป็นโครงการแล้วเพราะว่าเรามีสำนักงานภูมิภาคอยู่แต่ละพื้นที่ทั้งเชียงใหม่ นะครับ อีสานที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยกับพัทยาเนี่ยเรามีที่ EEC ที่หนึ่ง ก็เป็นพื้นที่เราทำงานในเชิงพื้นที่เนี่ยมาสักพักแล้วนะครับแล้วเราเป็นเหมือน advisor แล้วก็ทำงานร่วมกับท่านผู้ว่านะครับช่วงแรกๆคนก็ท่านก็จะไม่รู้จัก MICE แต่ที่ผ่านมา10กว่าปีเนี่ยเราวัดอย่างนี้เราจัด MICE Summit MICE Summit เพิ่งจัดไปที่สมุย นะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อต้นเดือนนะครับคือการรวมตัวกันของผู้นำทางด้านไมซ์ทั้งภาครัฐและเอกชนก็จะมีท่านผู้ว่านายกอบจ.สมาคมจัดประชุมสมาคมท่องเที่ยวสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผู้นำพื้นที่ปราชญ์ชาวบ้านมหาวิทยาลัยในพื้นที่อย่างเงี้ย เดิมแรกๆจัดมาเนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้ามาร่วมล่าสุดที่จัดที่สมุย2ผู้ว่าราชการจังหวัด7รองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับในจำนวนทั้งหมดนะครับที่เรามี10เมืองบวกกับอีก potential city อีก7เมืองไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเป็นจังหวัดต่างๆนะครับที่ไม่ได้เป็น MICE City มีเชียงรายมีกาญจนบุรีมีเพชรบุรีเราเรียกเป็นหัวหินชะอำเพชรบุรีประจวบเนี่ยนะครับเป็นหัวหินชะอำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในพื้นที่ต่างๆกระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมารวมกันแล้วเนี่ยประมาณได้ถึงตั้ง9จังหวัดนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีระดับผู้ใหญ่ระดับนี้มาร่วมนะฮะตอนนี้เนี่ยเราถือว่าสำเร็จจัดเป็นครั้งที่5มีนายกอบจ.มีรองนายกอบจ.มีเทศบาลนะครับรวมไปถึงประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหอการค้าจังหวัดเข้ามารวมกันประมาณได้ประมาณ100กว่าคน นะครับที่ไปที่สมุย เป็นการประชุมประจำปีที่ไปแลกเปลี่ยนความรู้มี Table Talk นะครับมีการแลกเปลี่ยนมีการนำเสนอนะครับในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของ Festival ด้วยเพราะว่านะครับตอนนี้เป็นเรื่องของ Festival ที่ทาง ทีเส็บ จะมาช่วยจับมากขึ้นนะครับในปีที่จะถึงนี้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของการเชิญ speaker ไปพูดเพื่อ ให้เกิดองค์ความรู้อย่างคุณหนุ่ยที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เรื่อง SDG มีดร.เอสุชัชวีท่านไปพูดเรื่อง Innovation และในอนาคตด้วยท่านผู้ว่าสุราษฎร์ท่านธีรุตเป็นประธานเปิดให้ กิจกรรม3วัน2คืนนะครับแล้วก็มีอย่างคุณเชฟจีโน่ไปพูดเรื่องของการดูแลในเรื่องของอาหารอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละที่เนี่ยตอนนี้โอ้ตื่นตัวกันมากโดยเฉพาะ มันจะมีงานใหญ่ไปที่จังหวัดโคราชอย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ว่าท่านก็เต็มที่ ท่านประธานหอการค้านะครับคืองานใหญ่ที่ผมพูดถึงนี่คือพืชสวนโลกโคราช 2572 นะครับซึ่ง ดูเหมือนอีก4ปีนะครับแต่จริงๆต้องเตรียมงานกันแล้วนะครับก็คือและคราวนี้เนี่ยเป็นพืชสวนโลก Type A Type A เนี่ยก็คือว่า ต่างประเทศจะเข้ามาร่วมมากกว่า 30-40 pavilion ด้วยกัน แล้วก็จะเป็นงานที่ตั้งแต่ท่านผู้ว่าวิเชียรนะครับท่านอยากจะให้กระจายรายได้แล้วก็กระจายพื้นที่ความเจริญไปเพราะพืชสวนโลกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการโชว์ทางด้านนวัตกรรมแล้วถ้าเป็น Type A คำว่า Type A หมายถึงจะต้องเป็นพืชสวนโลกที่ไม่ได้มาดูชมในเรื่องของพืชสวนอย่างเดียวแต่จะมีสมาคม BIE คือสมาคมที่ให้ World Expo นะครับเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการโชว์นวัตกรรมต่อไปมีการวางแผนว่าที่นี่จะเป็นศูนย์ศึกษาทางด้าน Biology ซึ่งทางอวก็จะเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นการจัดงานแล้วก็จบแต่เป็นการ สร้างเมืองด้วยแล้วก็ต่อไปจะต้องเป็นที่โชว์นวัตกรรมซึ่งก็จะมีศูนย์ ในเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับต่อไป งานนี้ ก็เลยทำให้ทางโคราชเนี่ยจะต้องขยับตัวในเรื่องการ เจริญแล้วก็ใช้ไมซ์เป็นกลไกในการพัฒนาเมืองมากเขาใหญ่เป็นพื้นที่ที่พี่หมูทราบดีอยู่แล้วว่าเป็น ศูนย์รวมของการจัดนะครับการ เรียกว่าเป็นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่พักแล้วก็เป็นที่มีสนามกอล์ฟเรียกว่าเป็น อันนี้แหละคือ man made destination จริงก็คือที่เขาใหญ่นะครับก็เป็นที่ที่คนมาจัดงานจัดอะไรกันด้วยเยอะจังหวัดเพราะนั้นโคราชเองเนี่ยจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ใช้ไมซ์และท่านผู้ว่าเนี่ยก็ใช้เรื่องนี้เป็นเรื่องการนำมีการดึงงานนะครับแล้วก็มีการที่จะก่อสร้างศูนย์ประชุม นะครับที่เป็นศูนย์ประชุมที่ จะต้องตามนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยแล้วก็ ทางพื้นที่ด้วยเนี่ยก็คืออยากให้เป็นศูนย์ที่มีกิจกรรมตลอด 365 วันนะฮะคือไม่ใช่เป็นเรื่องของศูนย์ประชุมเดี่ยวๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเชิงโครงสร้างก็เลยมีความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐในการที่จะให้โคราชเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางในเรื่องของ การทำธุรกิจด้วยแล้วจริงๆโคราชเองก็มีนักธุรกิจเยอะที่อยู่ที่โคราชนะครับเพราะนั้นก็เลยมีการตื่นตัวทางด้านไม้เยอะนายกสมาคม ทางด้านต่างๆก็เข้ามาเยอะมีงานใหญ่ๆอย่างเช่น งานทางด้านเทคทางด้านที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ทางด้าน สภาอุตสาหกรรมไปร่วมเยอะนะครับ มีเรื่องของการทำในเรื่องของธุรกิจเยอะด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนในเรื่องของการ องคาพยพในการที่จะผลักดันเมืองโดยใช้ไม้นะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มีท่านประธานหอการค้าไปร่วมที่ซัมมิตด้วยครับ
ที่เขาใหญ่นี่ผมก็เห็นภาคเอกชน หลายหลายแห่งเขาก็ไปทำที่สัมมนาของเขาเองนะที่ประชุมสัมมนาอะไรของเขาเองอยู่แล้วใช่ไหมครับอืมก็เป็นที่
ใช่ฮะ เรียกว่าเป็นเมืองไม้เป็นเมืองไม้จริงๆนะครับของที่โคราชเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างขอนแก่นอย่างโคราชเนี่ยถือเป็นเมืองไม้อย่างถ้าเราไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ไปขอนแก่นส่วนใหญ่ไปจัดประชุมเยอะนะฮะ พวกวิชาการเพราะว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมเราทำร่วมกับสถาบันการศึกษา อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะครับแล้วก็ในพื้นที่ก็มีอย่าง ในส่วนของ มูลนิธิและก็หน่วยงานที่ทำเรื่องของความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงเพราะนั้นมันเป็นอินเตอร์นะฮะอินเตอร์อยู่ด้วยมีศูนย์ประชุมที่เป็นของเอกชนอยู่ เพราะนั้น ในจังหวัดขอนแก่นในจังหวัดโคราชเนี่ยมีเรื่องของ movement ทางด้านไมซ์ค่อนข้างสูงนะครับหอการค้าก็เข้มแข็ง นะครับผมว่าตรงเนี้ยเขาเข้าใจแล้วเขาใช้จริงๆนั่นคือที่ตอบคำถามพี่หมูเรื่องของไมซ์ในต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเขาเข้าไปช่วยเยอะทางเชียงใหม่เองเนี่ยตอนนี้ก็มีการปรับปรุงศูนย์อยู่ เขาได้งบประมาณจากทางธนารักษ์นะครับไปปรับปรุงเพื่อที่เพราะว่าศูนย์ประชุมก็20กว่าปีแล้วเพื่อที่จะรับนะครับธุรกิจใหม่เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าพูดในส่วนของการลงทุนทางด้านไมซ์เนี่ย มีโรงแรมใหม่ๆเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้น season เนี้ย ใน high season เนี้ยอย่างที่บอกก็คือตุลานี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็พยายามหางานที่เข้าไปช่วยทางเชียงใหม่เยอะเพราะว่ามีผู้ประกอบการไปตั้งโรงแรมใหม่ๆเมเรียอะไรขึ้นไปเต็มเลยนะครับโรงแรมเก่าๆก็มีอยู่ แล้วก็มีที่จัดงานจัดประชุมได้ด้วยนะครับครับเพราะฉะนั้นกลไกของไมซ์ในต่างจังหวัดหรือ domestic MICE เนี่ยก็ยังเดินหน้าอย่างเข้มข้นนะครับ
ภาคเอกชนภาคธุรกิจพวกนี้ก็มีส่วนช่วยในอุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนระดับชาติหรือแม้กระทั่งภาคเอกชน ในระดับท้องถิ่นในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคิดว่าทั้งภาคเอกชนและภาครัฐในพื้นที่เนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยใช้ไมซ์ก็เรียกว่าใช้ไมซ์เป็นแพลตฟอร์มในการพัฒนาเมืองได้ เพราะว่าการจัดงานจัดอีเวนต์ จัด convention ใหญ่ๆนะครับมันจะมาด้วยการเตรียมการ มันจะมาด้วยเรื่องราวที่ไปพูดในที่นั้นหรือว่าวาระที่ไปจัดในที่นั้นเนี่ยที่เป็นเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่ มันจะเป็นช่วงที่ ชุมชนมีโอกาสได้มาโชว์ Product เป็นช่วงที่ผู้ว่าการหรือว่า เจ้าภาพนายกเทศบาลนายก อบจ.ได้มีส่วนในการขับเคลื่อนเมืองนะครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มี การบริการรถสาธารณะในเมืองนี้ คือมันจะเป็นจุดที่ทุกคนเข้าไปรวมตัวกันทำให้เกิด movement ขึ้นในพื้นที่เราจะสังเกตว่าในการประชุมครม.สัญจรเนี่ยก็เช่นกันนะครับเวลาไปจัดที่ไหนเนี่ยจะเกิด movement ในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับในการที่จะทำให้ดีที่สุดแต่มันแล้วก็จะมีเรื่องในวาระในการประชุมที่ช่วยในเรื่องของท้องถิ่น นะครับผมคิดว่าการจัดใช้เนี่ยคือการใช้กลไกไมซ์แหละนะครับคือการจัด convention meeting การจัดสัมมนาการ จัด exhibition มันจะเป็นการเข้าไปช่วยทำให้เกิด spark ครับพี่หมูให้เกิดในพื้นที่เนี่ยได้มีการขยับตัว เพราะนั้นถ้าทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำอย่างต่อเนื่องอันนี้จะเป็นการช่วยกระจายรายได้ให้กับภูมิภาคได้อย่างดีที่สุดเลยนะครับจัด MICE Summit ที่สมุยเนี่ย ได้มีการคุยกันว่า ทำอย่างไรที่สมุย จะดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้นมันกลายเป็นเกิดโดยปริยายท่านผู้ว่าอยู่ที่นั่นหอการค้าอยู่ที่นั่นอยู่กันใน 2-3 วันเนี่ยมันออกมาเลยครับสิ่งที่จะทำร่วมกันแล้วมันเกิดพลัง ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยบางทีก็ต้องการ สิ่งที่เรียกว่าอีเวนท์ที่ทำให้เกิดการแก้ไขนะครับมันก็คิดว่าไมซ์มีส่วนช่วยตรงนี้ได้พอสมควรครับ
โอ้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับท่านพี่เอท่านผอ.จิรุต อิศรางกูร ณ อยุธยานะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือตัวย่อคือสสปน.ตัวย่อภาษาอังกฤษคือ ทีเส็บ นะครับ คุย ได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงภาพของการทำงานหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ได้ มีความมุ่งมั่นในการที่จะช่วยสร้างเม็ดเงินให้ประเทศนำเอาการประชุมสัมมนาที่สำคัญสำคัญเข้าประเทศพ่วงด้วยการใช้จ่ายเม็ดเงินของ การเดินทางที่ต่อหัวเนี่ยสูงรวมถึงในประเทศเองก็ด้วยนี่คืออุตสาหกรรมไมซ์กว่าจะมาถึงจุดนี้ มาถึงจุดที่ พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่านี่คือประเทศไทยสร้างประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางชั้นนำของโลกจากการจัดอันดับองค์กรด้านไมซ์สากลได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะนะฮะแล้วก็มีวิธีคิดที่มันต้องโดนต้องจูงใจคนต้องอะไรต่างๆเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศและรวมถึงสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศได้เป็นอย่างดีขอบพระคุณมากครับพี่เอครับขอบคุณครับท่านผอ.ครับ
ขอบคุณพี่หมูพัชระครับ